นึกว่าชะโดนะครับไซส์นี้ Black Candy ที่เมียทำสีดำสวัสดีครับพบกับผม SOS Thailand นะครับวันนี้ก็มาตกปลากันเหมือนเดิมเอาเรือคายักมาลงนะครับในหมายคลองข้างบ้านเดี๋ยวเอาเรือลงเรามาตามดูผลงานกันวันนี้นะครับแดดเปิดแล้วก็ลมนิ่งนะครับเป็นช่วงรอยต่อของอากาศนะครับฤดูหนาวกำลังจะหมดไปนะครับแต่ว่ามันก็ยังเย็นๆอยู่แต่ว่าลมหายไปเลยนะครับในวันสองวันเนี่ยคือลมนิ่งกริบปกติลมจะโยกเราก็เลยช่วงชิงจังหวะและเวลาเดี๋ยวไปตามดูว่าวันนี้จะมีผลงานไหม ไปเหมาะมากกับการตกปลาคนเดียวเรือคายักอัลฟาขึ้นเร็วลงเร็วนะครับสบายบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆแล้วอีกหนึ่งเรื่องคือเป็นคายักที่เข้าหมายได้โคตรเนียนวางลงกับพื้นเรียบร้อย นี่เป็นไง ง่ายมาก8 โมงเช้าพอดี ลุยเอาเรือลงเรียบร้อยเนี่ยใช้เวลาลงเรือประมาณสัก3 นาทีได้เดี๋ยววันนี้ติดตามผลงานด้วยรายการว่าผมจะได้ตัวไหมไป
Okay, let's go.
เรียบร้อยดิ อมไหม โอ้โห ช่อนตัวแรกมาแล้วนะครับ Black Candy ตัวนี้เป็นโมเดล 2 นี่ครับล้วงลุยได้มันมากๆสีเหลืองนี่ โอ้โหเต็มปากตัวแรกมาแล้วนะครับนี่ Black Candy Model 2 สีเหลือง ค่อยๆล้วงเลาะๆมานะครับตัวเหยื่อจะจมน้ำมานิดนึงนะครับแล้วก็สร้างคลื่นน้ำมาเบาๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อนเล็กช่อนใหญ่ยังไงก็กินครับ Black Candy เดี๋ยวไปหาตัวต่อไปกัน มีช่อนใหญ่มาก ไซส์ไม่รู้เลยต้องมีไซส์ใหญ่ๆอะ ตรงนี้เนี่ย กัดยังไง เลย กัดเลยเฮียตกกัดเลยครับ โอ้โห Black Candy สีเหลือง นี่สวยงาม เดี๋ยว นี่ครับมันเป็นดินนะครับ มองว่าแบบยังไงมันก็ต้องเข้า นะปลาช่อนหัวเกยตื้นนะครับตีขึ้นบกแล้วก็ค่อยๆเลื้อยลงดีๆนะครับเลื้อยลงช้าๆ เสร็จแน่ๆนะครับที่โมเดล 2 นะครับน้ำหนักจะหนักกว่าโมเดล 1 ตัวนี้เอาไปเลือกใช้งานกันนะครับ ไปหาตัวต่อไปกัน จะเข้าหมายเดิมนะครับเพราะว่าหมายมันสวย นะครับค่อยๆเลาะไปใหม่ กัดแล้วส่งครับ เวลากัดดำน้ำมันก็สนุกดีนะครับแต่ตัวนี้น่าจะกลืน โอเค ปลาช่อนครับครับ ก็แล้วแต่ครับบางวันก็ 7-8 ตัว โอเคครับ นี่ เล็กใหญ่เก็บหมดครับ <laughs> กัดกัดกัดโอ้โห ยังเฟี้ยวอะครับอุ้ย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  ได้ไซส์นี้โคตรภูมิใจเลยดูดิ นี่ เต็มเต็ม กัดตึกเลยนะครับนอนกระหินใช่ไหมหยอดหลุมครับเทคนิคนี้เอาไปใช้กัน Black Candy MD2
Okay, let's go.
เมื่อวานได้โลครึ่งแต่ตัวกัดแล้ว อยู่ไหม โอ้โหหลุดอีกแล้วเนี่ย มันลกอ่ะ มาแล้ว โอเค ตัวน้อยนึง <laughs> ใช่แต่มันสลับกันมันมีเล็กมีใหญ่ หวานเจี๊ยบ กัดยังไงก็ไม่หลุดครับดูดิสวยงาม อุ้ย กล้องแบตหมด หูโคตรไอช่อนครับ ตามมากัดนี่ หู Black Candy Model 2สีดำ โอ้โหไม่ได้เห็นช็อต โอ้ตัวนี้ใหญ่จริง เดี๋ยว โอ้ตัวนี้ใหญ่จริง เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนโอ้ กดสุดๆครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาให้ดูนะครับ สุด อีอ้วน MD2 บอกเลยตัวนี้ครับเพชฌฆาตปลาเขี้ยว สุดๆโคตรใหญ่ The Big ช่อนครับ โอ้โห สุดๆครับ Black Candy Model 2 นะครับตัวนี้ไอ้อ้วนจี๊ดจ๊าดสะใจ
Okay, let's go.
กัดแล้ว เรียบร้อย ไอ้อ้วน3 เซนครับมาดูกันว่าไซส์ดีไหม โอ้โหมีเถียงมีเถียง โอ้ สวยงามครับ มีตัวโดนแน่นอน นี่ ลองเปลี่ยนมาเป็นตัว3 เซน Black Candy โอ้ตัวนี้มีประมาณครึ่งโลแน่นอน นี่ครับ ดำน้ำทั้งใจ สุดยอดมากนะครับ Black Candy นะครับ3 เซนไอ้อ้วนนะครับดำน้ำ 100% เลยตัวนี้ สวยงามนะครับปลามันไม่เคยเจอ action แบบนี้นะครับแล้วใครที่ยังไม่เคยลองลองซะแล้วมันแน่นอนเทคนิคที่ผมใช้นะครับก็ดำน้ำมาเลยนะครับ 100% หยอดหลุมนะครับแล้วก็กอมาช้าๆมันแน่นอนนะครับกัดปึ๊กนะครับไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็สับได้เลย เบ็ดคมๆนะครับ Black Candy Model 2 ไอ้อ้วน มันแน่นอน
Okay, let's go.
แล้ว อยู่ไหม โอ้โห จนได้ วิ่งเข้าหาเลยเม็ดพังเลยนี่ ช่อนเคี้ยวๆยังไงก็โดนนะครับ เสร็จ Black Candy Model 2 ไอ้อ้วน ตัวนี้นะครับต่อกับพื้นเลย อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้แป๊บ ติดเลย นี่ โอเค นี่ครับก็เทคนิคที่ผมบอกไปนะครับก็ดำน้ำมาเลย มันแน่นอนนะครับสีดำด้วยตัวนี้ปลาเคี้ยวๆยังเลี้ยวมากัดนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยเอาเรือขึ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันนะครับปลารวม โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัว 10 ตัวได้มั้ง ไม่แน่ใจ ประมาณนี้นะครับ รอดไปแล้วขึ้นมา นายกเลยโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเรือขึ้นแล้วก็ขับรถกลับบ้านแล้วพบกันใหม่ครับ ผลงาน Black Candy นะครับเล็กยันใหญ่ปลาเคี้ยวๆเลี้ยวมากัดแน่นอนไซส์ตัวนี้ ชั่งแล้วนะครับโล8ไม่ถึง2โลตัวนี้โล4นะครับและที่เหลือก็7ขีดครึ่งโล ไปเลย Black Candy